กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพรแอดมิน
ค่ะ เช้าเดียวโค้งเดียวนะคะ งวดนี้ รัฐบาลไทย
เช้าเดียว
จ้ะ
โค้งเดียวก่อนผลประกาศออก พอดีละปู่สรุปโค้งสุดท้ายในไลน์แล้วก็จะเอาตัวสรุปโค้งสุดท้ายนะมาออกคลิปนี้คลิปเดียวคลิปแรกนะครับ เป็นคลิปสุดท้ายของรัฐบาลไทย
บ่แม่นสุดท้าย โค้งเดียวโค้งสุดท้าย มื้อนี้ สุดท้ายจังใดบ่ทันได้นั่นอยู่ ยังอยู่อยู่
มาของงวดนี้
จ้า <laughs> อย่าเว้าจังซั่นแหม โอ้ยนะ ปู่เว้าหยอก
ของงวดนี้
อันนั้น ขอดูยอดงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะ ปู่ชุ่มเงียบ เดี๋ยวเด้อปู่ เว้าให้เพิ่นฟังแหน่ ว่าที่ผ่านมาเป็นจั่งใดเนาะค่ะ วันจันทร์รัฐบาลไทยงวดที่แล้วออกวันจันทร์ มื้อนี้นะคะ รัฐบาลไทยออกวันอังคาร บนวิ่งรูด 5 ปู่ให้เลขวิ่งรูด 5 นะคะ กับ 0 มา 5 เนาะค่ะ คือเลขออก 356 ข้างล่างออก 31 นะคะ ปรากฏว่าเข้าที่เลขวิ่งเนาะค่ะ งวดที่แล้ว ปู่ก็สิคิดว่ามันออกแล้วก็สิบ่จับแม่นบ่ ก็เลยจับ 95 แม่นบ่ค่ะปู่เนาะ 65 ก็เลยบ่ได้จับเนาะค่ะ ส่วนเลขสองตัวปู่วางหลักก็ถืกอยู่เด้อค่ะ มี 6 มี 5 เนาะค่ะปู่เนาะ อันนี้เนาะ 605 ที่ว่าแต่แรก แต่ว่า 50 พี้ 506 ปูนมาออกสามตัวหน้ามันแหม นี่ 506 ป่วย 605 แล้วก็ดับหลักสิบหน่วยเนาะค่ะ 4 กับ 2 ก็ดับอีหลีเนาะค่ะ ปู่ บ่มานำกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะ
แม่น
ส่วนเลขไอ้ เลขไม่มาด้วยกันนี่ งวดที่แล้วก็ 8228 ก็บ่มาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดับล่างทุกหลัก มี 9 มี 6 มี 2 เลขมันออก 31 ล่าง ก็ถือว่าเอาอยู่อยู่เนาะค่ะ เลขล่างปู่ให้ 34 เลขออก 31 เนาะค่ะ แล้วก็ 14 นี่ โอ้ เสียดายเนาะค่ะ ปู่แต้มเดียวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ที่ผ่านมาเนาะค่ะ บัดนี้ก็สิตามต่อเนาะ มื้อนี้ก็เร่งด่วนแหน่จักหน่อย ก็ทันอยู่เนาะค่ะ ผู้ใดสิรอแนวทางปู่เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อวานนี่มันบ่ทัน ก็เอามื้อนี้ล่ะ หาปู่ฝันดีโค้งสุดท้ายก็รอมื้อนี้โลด หลังจากอัดคลิปปู่แล้วก็สิไปสรุปคลิปเนาะค่ะ แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักของใครบ้างเนาะ บางอาจารย์ก็ตามบ่ทันก็ขออภัยเนาะค่ะ เพราะว่ามันชน มันมีลาวพร้อมเนาะค่ะ ก็ขออภัยเนาะ บ่ทันงวดนี้ก็จั่งเอางวดหน้าใหม่ บัดนี้สิเป็นงวดที่ 18 เด้อค่ะ นะ มีฝันบ่ค่ะปู่ ฝันดีบ่ค่ะ
บ่ บ่ บ่
บ่ต้องถามความฝัน <laughs> รัฐบาลไทยเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายน่าสิคักอยู่ดอกมื้อนี้คันโค้งสุดท้ายมื้อยามใดเลขบ่ค่อยพลาดนะเลขปู่68เนาะค่ะมื้อนี้วันอังคารเลขออกวันอังคารนี่มันสิสูงหรือต่ำบ่ค่ะปู่หรือมันจั่งใดค่ะ
บ่มีไผรู้ล่วงหน้าดอก
ก็ไปได้เบิดแม่นบ่จ้ะ
แม่นก็ว่าตามสูตรไผสูตรมันน่ะแต่ละเซียนก็ได้ปู่ก็ว่าตามสูตรของปู่นี่ล่ะ
จ้ะ
ผลมันบ่ทันออกมันก็มีสิทธิ์เบิดทุกคนน่ะทุกฝ่ายน่ะ
จ้ะเอาบัดนี้เอาอันบนก่อนบ่ค่ะปู่หรือล่าง
บนตัวบนก้อนตัว
เนาะค่ะบนวิ่งรูดหยังค่ะ
บนวิ่ง6ตัวเดียว
6เนาะค่ะแล้วก็สามตัวมีบ่ค่ะปู่
สามตัวมี9 2 8
928เนาะค่ะ
แล้วก็6 2 8กลับหัวไปพร้อมมึงอย่าเจอ9กับ6นี่
<laughs> แม่นระวังเก้าเอาให้หกรองเก้าบ่จ้ะปู่
บ่ลอง
บ่หามันกลับหัวเด้
นั่นน่ะตามสูตรตามสูตรตามสูตร
จ้ะ
บัดนี้ก็965
965ค่ะ
มันมี3หาง3ตัวนะ
จ้ะจับสอง
มันนี่เลข2ตัวบนนะ2 ตัวบนนะ
จ้ะ มีจักชุดค่ะปู่สองตัว
9 6 6 5
มี65เนาะค่ะ
6 2
62ค่ะ
6 8
68ค่ะ
เท่านี้ละ
อันนี้คือชุดบนเนาะค่ะเนาะ
แล้วก็ทิมทวนอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันสูตรเลข3ตัวมันประกบคู่กันได้มันทิมทวนได้28ตัวนึง
28ออกล่างมือว่านเหนือค่ะ
ผมบ่รู้นะคำนวณไว้โดนแล้ว
จ้ะ28มาไปลาวไปไทยก็ได้เนาะค่ะ
เอาวงเน้น3ตัวนี้เอาเบิด
มาค่ะสามตัวเอาหมดค่ะ
เพราะว่ามันติดเลข6นี่มันนั่นนำเด้
จ้ะ
มานี่2ตัวนี้ก็วงไปที่65
65ค่ะ
28
28ค่ะ
อันนี้บน
นี่บน
ดับหน่วย10บน7กับ1
ดับหลักหน่วยหลักสิบเนาะค่ะ ดับบนเนาะค่ะ
7 กับ 1
หลักหน่วยเนาะค่ะปู่
หน่วย 10
หลักหน่วยกับหลักสิบ นอหนูอะ สอเสือเนาะค่ะ ตัวใดก่อนค่ะ
7 กับ 1 เลข 7 กับเลข 1
7 กับ 1 ค่ะ อ่ะ
บัดนี้ดับหลัก 10 ตัวเดียว
ดับหลัก 10 เนาะค่ะ
เลข 4
บน 10 10 นี่ไปทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
10 บน ดับ 10 บน
จ้ะ 4 ตัวเดียวบ่จ้ะ
ผู้ใดซื้อเลขติด 4 ก็ขยับไปไว้หลักร้อยหรือหลักหน่วยก็ได้ เพราะว่าสูตรปู่มันดับ 10 บนเด้
จ้ะ
เลข 4 นี่ ไม่ได้ดับขาดนะ ดับเฉพาะหลัก บัดนี้อะ เลขล่างเด้อ
จ้ะ ล่างวิ่งจ้ะ
วิ่ง 5 ตัวเดียว
5 ค่ะ
50
50 ค่ะ
57
57 ค่ะ
สองคู่เท่านี้ละ
อ๋อ บัดนี้เลขบ่มานำกันนะคะปู่
เลขบ่มานำกันเป็นทั้งบนทั้งล่างทั้งไปและกลับก็คือ 93 39
93 39 ค่ะ
ดับล่างทุกหลักก็คือเลข 4
ดับล่างทุกหลักคือ 4 บ่คะ
นะ นี่ตัวนี้ <coughs> ถือว่าตัวเลขน้อยสุดละงวดนี้นะ เลขล่างนี่ก็คือเอาไปเบิดเลย เพราะมันสองคู่
มีเน้นบ่ค่ะ 50 กับ 57 ค่ะ
เน้นทั้งเบิดเลย เน้นทั้งสองคู่เลย เพราะมันสองคู่
จ้ะ
ท่านเน้นผิดไหม
<laughs> เลขไม่มาด้วยกันนะก็คือเลข 3993 เนาะค่ะ ไปกลับเนาะ แล้วก็ดับล่างทุกหลักคือ 4 เนาะจ้ะ นี่ค่ะ ดับหลัก ดับบนเนาะค่ะ หลักหน่วยหลักสิบเนาะจ้ะ ก็คือ 7 กับ 1 เนาะ ดับ
ถือว่า
บนหลักสิบ
ถือว่าได้เปรียบ ถือว่าได้เปรียบหมู่ได้นี่ ได้มาโค้งสุดท้าย ตัวเลขย่อหน่อยถอยลงเนี่ย
ค่ะ อันนี้
มันตกผลึกแล้วนะ
ในแผ่นเดียว
ตัดออกมาจากชุดใหญ่ชุดเต็มได้เนี่ย ตัดมาจากชุดใหญ่ชุดเต็มนั่นน่ะ
จ้ะ เดี๋ยว
เอา เดี๋ยวสิบ่ทันเวลา
ขอทวน ขอทวน เดี๋ยวขอทวนแป๊บหนึ่งค่ะปู่ ปู่ซุ่มเงียบนะคะ รัฐบาลไทย 16 กันยา 68 บนวิ่งรูด 6 นะคะ สามตัวมี 928 628 965 อันนี้ให้น้ำหนักเท่ากันทั้งสามชุดเนาะค่ะ ส่วนสองตัวมี 65 62 68 28 เน้นคือ 65 กับ 28 ส่วนเลขล่างวิ่งรูด 5 เนาะค่ะ มี 50 กับ 57 เน้นๆ 50 กับ 57 เลขไม่มาด้วยกัน 9339 ดับล่างทุกหลักคือ 4 เนาะจ้ะ ดับบน <coughs> ดับบนหลักหน่วยกับหลักสิบมี 7 กับ 1 แล้วก็ดับบนหลักสิบมี 4 เนาะค่ะ อันนี้ก็ครบแล้ว ถูกต้องเนาะค่ะปู่เนาะ
ถูก ถูก
เนี่ยค่ะ ของงวดที่แล้วเบิ่งใส่กันเด้อจ้ะ งวดที่แล้ว เลขวิ่งเลขรูดปู่ก็เข้าอยู่นี่ เข้าดีอยู่ด้วยค่ะ เข้าทุกงวดค่ะ อ่ะ ปู่มีหยังอวยพรให้เอฟซีถืกเลขเนี่ยค่ะ มื้อแลงมีโชคถืกลอตเตอรี่แน่จ้ะ
มักกะจัดไปตามนี่ล่ะ ตัวเลขน้อยสุดแล้ว คัดมาให้เป็นพิเศษแล้ว เอฟซีในไลน์ของปู่นี่เห็นได้หลายกว่านี้ดอก ได้ชุดเต็มไป แต่ว่ามันก็มีเบิดสุโตที่ปล่อยมาในคลิปนี้คือกัน เลขงวดนี้แล้วที่ได้ออกทางช่องแอดมินโจพารวยนี่ก็คือเลขคัดมาพิเศษตัดออกมาให้แล้ว ก็ซื้อตามนี้ละ มักก็ซื้อ บ่มักก็ปล่อยผ่าน อันละ ส่วนเลขบ่มานำกันก็ ผู้ใดคำนวณได้ นิมิตได้ ฝันได้ เฮ็ดอิหยังมาได้ ก็พากันซื้อ บ่เป็นหยัง 9339 คันบ่เชื่อว่ามันบ่มานำกันอีหลีก็ซื้อไป ขอให้ทุกคนโชคดี บ่ว่าสิด้วยวิธีใด หนทางใดก็ดี ขอให้มีคนโชคดีในมื้อนี้ อ้าว เจริญพร
กราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ กราบนมัสการค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ก็ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ มื้อนี้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เนาะค่ะ ถูกทุกๆ รางวัลเนาะ ที่มีเด้อ 1 ถึง 5 รางวัล เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ